สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คอร์ส Data Science ง่ายจุดๆ โดยผม New ew ew ครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่อง Data Modeling Classification หรือว่าการสร้างโมเดลแบบ Classification นั่นเอง ซึ่งโมเดล Classification เนี่ย โจทย์ของมันก็คือ ทำยังไงเราถึงจะจัดชุดข้อมูลที่เข้ามาใหม่เนี่ย ให้มันอยู่ในประเภทที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด หก หัวข้อ หัวข้อแรกจะเป็น decision tree นะครับ หรือว่าการตัดสินใจแบบต้นไม้เนี่ย ก็จะเป็นการสร้างโมเดลโมเดลหนึ่งที่มีลักษณะ คล้ายๆกับ if then นะครับ ก็คือต้นไม้ถ้า ถ้าตรงเงื่อนไขนี้ก็ให้ลงมาอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ตรงก็ไปอีกเงื่อนไขหนึ่ง แล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ หัวข้อที่สองก็จะเป็นเรื่องของการ overfitting หรือว่าโมเดลเราเนี่ยมีการที่ฟิตกับชุดข้อมูลมากเกินไป ซึ่งดูจากรูปเนี่ยก็จะเห็นได้ง่ายนะครับว่า ถ้า underfitting เนี่ยก็คือมันจะแบ่งกลุ่มข้อมูลได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าแบ่งข้อมูล x เนี่ย จะเห็นว่ายังมี x บางส่วนที่ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่อนข้างเยอะ หรือวงกลมก็จะมีแบ่งมาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้คือไม่ค่อยดีนะครับ performance ไม่ค่อยดี อย่างที่สองเนี่ยจะเป็นการแบ่งกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสมที่สุดนะครับ จะมี error อยู่ประมาณหนึ่ง ถือว่าอยู่ในค่าที่ยอมรับได้ แต่ถ้าอันขวาสุดเนี่ยก็คือ มีการ overfitting มากเกินไปนะครับ โมเดลของเราเนี่ยจะแบ่งประเภทแบบได้ถูกต้องแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าไม่น่าจะสามารถนำมาใช้งานได้จริงนะครับ เพราะว่ามันฟิตมากเกินไป ข้อที่สามเป็นเรื่อง K-nearest neighbor ก็เป็นโมเดล classification อีกอันหนึ่งนะครับ ที่ใช้หลักการของการจัดประเภทข้อมูลโดยดูจากระยะห่างของชุดข้อมูลใหม่กับกลุ่มข้อมูลเดิมที่เราได้แบ่งประเภทไว้แล้ว ตัวอย่างเช่นถ้าดูจากรูปเนี่ย สมมุติว่ามีข้อมูลใหม่เข้ามาตรงนี้ เราจะจัดประเภทให้ไอข้อมูล question mark ตัวนี้อยู่ใน class A ที่เป็นรูปดาวสีแดง หรือว่า class B ที่เป็นสามเหลี่ยมสีเขียวนะครับ ซึ่งมันก็จะวัดจากระยะห่างของกลุ่มข้อมูลเดิมเทียบกันนะครับ อย่างเช่นเนี่ยวัดระยะห่างไปดูชุดข้อมูลสีเขียว กับระยะห่างกับชุดข้อมูลสีแดง อันไหนมีระยะน้อยกว่ากันก็ให้ชุดข้อมูลใหม่อยู่ใกล้กับไปอยู่ในประเภทของข้อมูลคลาสนั้นนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถปรับได้ว่าตัว K เนี่ยจะเป็นตัวจำนวนที่เราเอามาใช้คำนวณหาระยะห่างระหว่างกลุ่มข้อมูลเดิมกับชุดข้อมูลใหม่ที่เข้ามาครับ หัวข้อที่ สี่ Linear Classifier ก็จะเป็นวิธีการแบ่งข้อมูลโดยใช้สมการเชิงเส้นนะครับ ก็จะมีอยู่หลากหลายด้วยกัน เช่น Logistic Regression หรือว่า Support Vector Machine นะครับ หัวข้อที่ ห้า จะเป็นเรื่อง Nonlinear Support Vector Machine อย่างในรูปเนี่ย เราจะเห็นว่าถ้าเรามองในมุมมอง สอง มิติแล้วเนี่ย ชุดข้อมูลเนี่ยจะไม่สามารถแบ่งโดยสมการเชิงเส้นได้เลยนะครับ เพราะว่าข้อมูลมีความเป็น nonlinear ค่อนข้างสูง ทีนี้เทคนิคของ nonlinear support vector machine เนี่ย nonlinear support vector machine เนี่ยก็จะเอามาช่วยในการแบ่งประเภทข้อมูลแบบนี้นะครับ โดยการทำให้มันมีแปลงมิติของมันให้มันมีมากขึ้น แล้วก็สามารถแบ่งข้อมูลโดยใช้ support vector machine ได้ในอีกมิติหนึ่งนะครับ หัวข้อสุดท้ายจะเป็นโมเดล Ensemble นะครับ ก็จะมีหลักๆอยู่ด้วยกันอยู่ สาม ประเภทก็คือมี Bagging Boosting แล้วก็ Random Forest นะครับ ซึ่งโดยคอนเซปต์แล้วเนี่ย Ensemble ก็คือการที่เรามีหลากหลายโมเดล มาช่วยกัน voting เพื่อที่จะโหวตว่าเฮ้ยไอชุดข้อมูลตัวใหม่เนี่ย ควรจะอยู่ในประเภทไหน ควรจะอยู่ในคลาสไหนนะครับ โอเค ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ Jupyter Notebook กันเลยครับ หลังจากที่เราเปิด Jupyter Notebook ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ไปที่ไฟล์ ศูนย์เจ็ด Data Modeling Classification วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่อง Data Modeling Classification กันนะครับ ก็คือการสร้างโมเดล Classification สำหรับในการจัดประเภทข้อมูลให้เข้าไปอยู่ในกลุ่มต่างๆนะครับ ที่เราได้ทำโมเดลไว้ ซึ่งจะแตกต่างกับโมเดล Regression นะครับ ที่จะอันนั้นไว้สำหรับทำนายค่าที่มีความเป็นต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะทำนายค่าที่เป็นกลุ่มเป็นประเภทนะครับ เช่นข้อมูลกลุ่มใหม่เข้ามา ให้เลือกว่าข้อมูลกลุ่มนี้ไปอยู่ในคลาสไหน คลาสหนึ่ง คลาสสอง คลาสสาม ว่าไปนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนี่ย เดี๋ยวเราจะ install package ทั้งสองตัวนะครับ ก็คือ pydotplus กับ Python GraphViz นะครับ ซึ่งตัว Python GraphViz เนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการ install ผ่าน ผ่าน Anaconda Prompt นะครับ ให้เราเปิดไปที่ Anaconda Prompt เลยครับ เสร็จปุ๊บ เราก็ activate Conda activate tutorial environment เราขึ้นมานะครับ เสร็จปุ๊บก็ทำการ conda install ไปนะครับ Python GraphViz สองตัวนี้ไว้ใช้สำหรับในการ plot กราฟของ decision tree นะครับ เพื่อดูกราฟของต้นไม้เราว่าโมเดลเป็นอย่างไร โอเค เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต่อกันเลย เริ่มจากตอนแรกเราโหลดข้อมูลเข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ kernel ก่อนนะครับ โอเค เริ่มจากเราโหลดข้อมูล ประเภทสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเข้ามาก่อนนะครับ ก็ใช้ pandas read ซี เอส วี ที่เราเคยเรียนไปแล้วนะครับ อ่า เราก็จะได้ข้อมูลว่า อ่า มนุษย์นี้เป็นสัตว์เลือดอุ่น ให้กำเนิดลูกด้วยตัวเอง มีขา ก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ประมาณนี้นะครับ เราก็จะมีข้อมูลตรงนี้อยู่ เสร็จปุ๊บทีนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนประเภทข้อมูลเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกับสัตว์ไม่เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ เราก็ทำการ replace นะครับ ให้เปลี่ยนพวกนี้ทั้งหมดเนี่ย พวกปลานก สัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายเนี่ยให้เป็นไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่นะครับ ก็จะเปลี่ยนไป ทีนี้เราลองใช้ฟังก์ชันของ pandas cross tabular นะครับ เพื่อที่จะดูว่ามันสามารถที่จะแบ่งประเภทของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมให้เราได้ไหม ซึ่งถ้าดูจากตารางนี้ก็คือ เราสามารถแยกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมออกจากสัตว์ประเภทอื่นๆได้ โดยใช้แค่สอง attribute เท่านั้นนะครับ ก็คือเป็นสัตว์เลือดอุ่น แล้วก็ให้กำเนิดลูกด้วยตัวเองนะครับ ต่อมาถ้าเราจะทำการสร้างโมเดลต้นไม้นะครับ การตัดสินใจต้นไม้หรือ decision tree ซึ่งเป็นหัวข้อแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้ เราก็เริ่มจากเรา import ตัว scikit-learn tree เข้ามาก่อนนะครับ เราก็กำหนดให้ target ของเราเนี่ย หรือเป้าหมายของกลุ่มประเภทที่เราจะทำนายเนี่ย ให้เป็น y นะครับ y ก็คือเป็น class x เนี่ย เราก็จะตัดข้อมูล name กับข้อมูล class ทิ้งไปนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถเอามาใช้ในการคำนวณได้ แล้วก็ class เนี่ยเป็น target เรานะครับ ไม่ได้ใช้สำหรับเป็นตัวแปรต้น แล้วก็ drop สองคอลัมน์นี้ทิ้งไป แล้วก็ทำการประกาศว่าเราจะสร้าง decision tree นะครับ โดยใช้เกณฑ์เป็น entropy นะครับสำหรับใครที่ใช้เป็น Gini ก็ได้นะครับ ตอนนี้ใช้เป็น entropy แล้วก็มีความลึก สาม ระดับนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บเราก็ fit หรือทำการสร้างโมเดลให้โมเดลมาเรียนรู้ข้อมูลไปนะครับ นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเข้ามาทำการแสดงกราฟให้ดูนะครับว่าโมเดลต้นไม้ของเราเนี่ยเป็นอย่างไร มีเงื่อนไขอะไรบ้างในการที่จะแยกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมออกจากสัตว์ไม่เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ออกมาแล้วว่า ถ้าเกิดการให้กำเนิดด้วยตัวเองเนี่ยน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า ถ้าเป็นจริงเนี่ยให้เป็นสัตว์ไม่เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ ก็คือถ้าไม่ให้กำเนิดด้วยตัวเองเนี่ย ก็ให้เป็นสัตว์ไม่เลี้ยงลูกด้วยนม แต่ถ้าไม่ใช่ให้กำเนิดลูกด้วยตัวเองเนี่ย ก็จะมามาเช็คต่อว่า แล้วเป็นสัตว์เลือดอุ่นหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่สัตว์เลือดอุ่นเนี่ย ก็เป็นสัตว์ที่ไม่เลี้ยงลูกด้วยนม แต่ถ้าเป็นสัตว์เลือดอุ่นเนี่ย ก็จะมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ อันนี้ก็เป็น decision tree นะครับ ที่มี step เป็น if then if then ถ้าอันนี้ ก็เป็นอันนี้ ถ้าไม่อันนี้ก็เป็นอันนี้นะครับ อันนี้เราก็ได้โมเดล decision tree ของเรามาแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาทำชุดข้อมูล test ขึ้นมาดูนะครับ เราก็จะสร้างตารางขึ้นมา ก็ใช้ pandas นะครับ data frame สร้าง test data ขึ้นมา ให้มีลักษณะคล้ายกับที่ชุดข้อมูลของเรานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการ predict นะครับทำการ predict ก็คือเอาโมเดลของเราเนี่ยมา predict ว่าชุดข้อมูล test ชุดนี้เราโมเดลของเราจะ predict ได้ถูกไหมนะครับ โอเค แล้วก็ predict ไป ทีนี้เราดูผลลัพธ์ที่ได้นะครับ อันนี้ถูกต้องนะครับ อันนี้ไม่ถูกครับ อันนี้ถูกต้อง อันนี้ถูกต้อง จะมีอันนี้อันเดียวนะครับที่เป็นสัตว์เลือดอุ่น แต่ว่าวางไข่ไม่ได้ให้กำเนิดลูกด้วยตัวเองนะครับ มันก็เลยทำให้โมเดลเราทำนายว่าเป็นสัตว์ไม่เลือดอุ่นนะครับ เอ้ย ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งสกอร์ของเราเนี่ยก็จะพิมพ์ออกมาได้ว่าถูก สาม ใน สี่ ซึ่งก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอเคอันนี้เราก็ได้สร้างโมเดล decision tree ขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปหัวข้อที่ สอง เป็นเรื่องของการ overfitting สำหรับ classification นะครับ ทีนี้เราก็ข้อมูลที่เราจะใช้เนี่ย เราจะจำลองมาจาก NumPy นะครับ โดยเราเซตค่า mean ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่า covariance แล้วก็ทำการสร้างชุดข้อมูลขึ้นมานะครับ จากฟังก์ชัน random multivariate ขึ้นมาเพื่อได้ชุดข้อมูลสำหรับที่จะนำไปใช้ในการทำ classification classification นะครับ ถัดมา ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองสร้างโมเดล decision tree ขึ้นมา โดยที่เราจะปรับความลึกของต้นไม้เนี่ย ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ดูว่า performance ของมันเนี่ยเป็นอย่างไร ดูค่า train error กับ test error ของมันเป็นยังไง step แรกเนี่ยเราก็ทำการแบ่งชุดข้อมูล train กับ test ออกจากกันก่อนนะครับ โดยขั้นตอนนี้เราใช้แพ็กเกจ scikit-learn นะครับ ใช้ train test split แล้วก็บอกไซส์ไปเลยว่าเราต้องการ test size เท่าไหร่ ใช้ random state เท่าไหร่ ชุดข้อมูลที่ป้อนกลับมาก็จะได้ x train x test y train y test นะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็ทำการ fit model ครับ สร้างโมเดล โยนข้อมูลให้โมเดลมาเรียนรู้ โดยที่เรามีค่าความลึกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ ตาม array ตัวนี้ ตาม list ตัวนี้ แล้วเราก็สร้าง accuracy ตัวแปร accuracy ขึ้นมารอไว้นะครับ เป็น numpy array เลขศูนย์ ความยาวก็เท่ากับ max length max depth ตัวนี้ แล้วเราก็วน loop นะครับ วน loop ที่จะสร้างโมเดลขึ้นมา ค่อยๆดึง max depth แต่ละตัวขึ้นมาเนี่ย แล้วก็มาสร้างโมเดล แล้วก็ทำการประกาศสร้างต้นไม้ ทำการสร้างโมเดล ทำการ predict ข้อมูลชุด test ทำการ predict ข้อมูลชุดโทษครับ ทำการ predict ข้อมูลชุด train ทำการ predict ข้อมูลชุด test แล้วก็ทำการเก็บ accuracy score ไว้นะครับ ของชุด train แล้วก็ของชุด test แล้วเราก็วน loop ไปเรื่อยๆ จนครบ max depth ที่เราต้องการนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็ทำการ plot ค่า accuracy ของชุด train กับค่า accuracy ของชุด test เทียบกันนะครับในแต่ละ max depth แล้วดูว่าผลที่ได้เป็นอย่างไรนะครับ เรา plot ออกมา อ่า จากข้อมูลที่ได้เนี่ย เราก็จะพอมองเห็นได้ว่า ยิ่งต้นไม้ลึกไปเท่าไหร่นะครับ decision tree ลึกไปเท่าไหร่เนี่ย training accuracy เนี่ยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือหมายความว่า error ของ training เนี่ยลดลงนะครับ accuracy ดีขึ้นเรื่อยๆ จนเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ว่าถ้าเรามาสังเกตตรง accuracy ของชุด test นะครับ มันจะกระดกสูงขึ้นไปสักค่าค่าหนึ่งประมาณสัก max depth สักประมาณ ห้า หก ประมาณนี้นะครับ เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ย accuracy ก็จะค่อยๆต่ำต่ำต่ำมาเรื่อยๆ อันนี้เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าโมเดลเนี่ยมันเริ่ม overfitting แล้ว หลังจากที่ test accuracy มันเริ่มลงนะครับ เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นโมเดลที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยจะอยู่ในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ถ้าเลยหลังจากนี้ถ้ามีความลึกมากเนี่ยแสดงว่าโมเดลต้นไม้เนี่ยของเราเริ่ม overfit ขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอเค หัวข้อถัดไป K nearest neighbor นะครับ อันนี้ก็เป็นโมเดลสำหรับการ classifier อีกโมเดลหนึ่งนะครับ โดยการใช้ระยะห่างระหว่างข้อมูลมาทำการ classification นะครับ K ในที่นี้เนี่ยหมายถึงจำนวนข้อมูลที่เราใช้ในการวัดระยะห่างกับชุดข้อมูลใหม่นะครับ เพื่อที่จะให้บอกได้ว่า ข้อมูลชุดใหม่เนี่ยควรจะอยู่ที่ประเภทไหน ซึ่งเราจะใช้แพ็กเกจ scikit-learn neighbors นะครับ แล้วก็ matplotlib ในการ plot โอเค เริ่มแรกเราก็ประกาศตัวแปรตัว k เนี่ยครับ หรือ num neighbor เนี่ย ก็ vary ไปนะครับ หนึ่ง ห้า สิบ ว่าไปแล้วก็ประกาศ list ของ train accuracy กับ test accuracy มารอไว้นะครับ แล้วก็เราก็วน loop ตามจำนวน k นะครับ ที่เราประกาศไว้ แล้วก็ประกาศโมเดล เค เอ็น เอ็น ขึ้นมานะครับ โดยใช้ neighbor เป็นเท่ากับจำนวน k metric ใช้เป็น Minkowski หรือว่าจะใช้ Euclidean ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการสร้างโมเดลขึ้นมาจากข้อมูล x train กับ y train แล้วก็ทำการทำนาย y train ทำการทำนาย y test แล้วก็ทำการหา accuracy ของชุด train หา accuracy ของชุด test ขึ้นมา แล้วก็ทำการพลอตเทียบกันนะครับว่าในแต่ละค่า k แต่ละตัวเนี่ย accuracy เป็นอย่างไร สำหรับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยครับ ก็จะเห็นว่าสำหรับ k nearest neighbor เนี่ย ถ้าเกิดเราใช้ข้อมูลแค่หนึ่งตัวในการหาระยะและเทียบกันทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นการที่ overfit ของข้อมูลมากที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราขยายจำนวน neighbors มันเพิ่มขึ้นเนี่ย จะทำให้เป็นค่าเฉลี่ยมากขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้การ overfit เนี่ยลดน้อยลงนะครับ ผล accuracy ก็ค่า test ก็จะดีขึ้นตามลำดับนะครับ สำหรับตัวถัดไปจะเป็นตัว linear classifier ซึ่งก็จะมี สอง ตัวนะครับ ได้แก่ logistic regression กับ support vector machine ซึ่งในที่นี้เราก็เรียกใช้แพ็กเกจ scikit-learn นะครับ ก็โดย vary hyperparameter เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปร train test accuracy ของทั้ง logistic regression กับ support vector machine ขึ้นมารอ แล้วเราก็วน loop parameter ในตัว C เพื่อที่จะเอาไปสร้างโมเดลนะครับ logistic regression ประกาศเราจะสร้างโมเดลตัวนี้ parameter เป็นอย่างไร แล้วก็โยนข้อมูลให้มันเรียนรู้ ทำนายข้อมูลชุด train ทำนายข้อมูลชุด test เก็บ accuracy ของชุด train เก็บ accuracy ของชุด test สำหรับ support vector machine เราก็ประกาศขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับว่าเราจะสร้างโมเดล support vector machine ที่มีพารามิเตอร์ตามนี้เป็น linear แล้วก็ทำการโยนข้อมูลให้มันเรียนให้มันเรียนรู้ แล้วก็ทำนายข้อมูลชุด train ทำนายข้อมูลชุด test แล้วก็เก็บ accuracy ของชุด train เก็บ accuracy ของชุด test เสร็จปุ๊บเราก็ทำการ plot ข้อมูลออกมาเทียบกันนะครับว่าที่ค่า C ขยับเพิ่มขึ้นไปขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมี accuracy เป็นอย่างไรบ้างสำหรับ logistic regression กับ support vector machine นะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าจากข้อมูลที่เราเข้าไปให้โมเดลทั้งสองโมเดลนี้เรียนนะก็จะเห็นได้ว่าค่า accuracy เนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำมากนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้า ทั้งสองโมเดลเลยทำไมถึงต่ำขนาดนี้ ก็เนื่องจากว่าข้อมูลที่เราโยนเข้าไปให้เรียนรู้เนี่ย มันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างเป็น non linear นะครับ ตัว linear classifier เนี่ยเลยไม่สามารถที่จะ classify ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ งั้นเราลองไปต่อด้วยการใช้ nonlinear support vector machine นะครับ โดยขั้นตอนเนี่ยเหมือนกับเมื่อกี้ทั้งหมดเพียงแต่ว่าเปลี่ยนค่า kernel เป็น อาร์ บี เอฟ แทน linear นะครับ อ่ะ เราลองรันดูเลย ก็จะเห็นว่า accuracy เนี่ย ค่อยๆดีขึ้นนะครับ ทั้งการทั้งชุด train แล้วก็ชุด test นะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูว่าโมเดลที่เหมาะสมเนี่ยก็น่าจะอยู่ในโซนนี้นะครับ เพราะว่าถ้า train โมเดลให้มัน overfit ขึ้นไปแล้วเนี่ย training accuracy ดีขึ้น แต่ว่า test accuracy เนี่ยตกลงมาแล้ว แสดงว่าไม่สามารถนำไปใช้กับข้อมูล ที่จะรับเข้ามาจริงๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกใช้ค่า C ให้เหมาะสมบริเวณนี้ครับ หัวข้อถัดไปเป็นหัวข้อสุดท้ายก็คือเป็น Ensemble นะครับ จะเป็นโมเดลที่ใช้หลักการ voting ของหลาย ๆ โมเดลที่มีอยู่ข้างในนะครับ Ensemble เนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นการรวมนะครับ เพราะฉะนั้นข้างในโมเดลของมันเนี่ยก็จะมีโมเดลย่อยๆเนี่ยหลาย ๆ โมเดล ซึ่งเวลาที่ทำงานจริงเนี่ยเขาก็จะรับข้อมูลใหม่เข้ามาเสร็จปุ๊บ ก็จะข้อมูลใหม่เนี่ยก็จะเอาไปเข้าหลาย ๆ โมเดล แล้วก็ให้หลาย ๆ โมเดลเนี่ยทำการโหวตออกมาว่า เฮ้ย ข้อมูลใหม่เนี่ยควรจะอยู่ในประเภทไหน แล้วก็ voting กันมา สุดท้ายก็จะได้เป็นผลลัพธ์ สุดท้ายก็จะได้เป็นผลลัพธ์ว่าข้อมูลใหม่ควรจะอยู่ในประเภทไหน แต่ว่าหลักการในการสร้างโมเดล boosting bagging แล้วก็ random forest เนี่ยก็จะมีหลักการแตกต่างกันอยู่ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองค้นหาดูได้นะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองสร้างโมเดล ensemble กัน โดยใช้ scikit-learn นะครับ อ่า นี้ base classifier นี่คือเราให้มีโมเดลข้างในเนี่ยมีอยู่ ห้าร้อย โมเดลนะครับ max depth เนี่ยเป็น สิบ ขั้น แล้วก็ประกาศ accuracy มารอไว้นะครับ ทั้งชุด train แล้วก็ชุด test step แรกก็คือประกาศ random forest classifier เนี่ยครับมี estimator หรือมีตัวโมเดลข้างในเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็ทำการ fit โมเดลทำการ predict ชุด train ทำ predict ชุด test ทำการเก็บ accuracy ชุด train accuracy ชุด test สำหรับ bagging classifier ก็ step เหมือนกันครับ รวมไปถึง boosting ก็ด้วยนะครับ เราก็ลอง print ดูนะครับ ว่า accuracy ของโมเดลประเภทนี้เป็นอย่างไร ซึ่งก็จะเห็นได้ว่า accuracy ของชุด train กับชุด test ของโมเดลที่เป็น ensemble เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะครับ ซึ่ง ensemble เนี่ยก็เป็นโมเดลโมเดลหนึ่งที่สามารถนำไปใช้ได้ดีแล้วมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนื้อหาที่เราเรียนทั้งหมด หก เรื่องเนี่ย เริ่มตั้งแต่การสร้างโมเดล decision tree การ overfitting ของโมเดล classifier แล้วก็โมเดล K-nearest neighbor การสร้าง linear classifier logistic regression support vector machine รวมไปถึงการแก้ปัญหา ข้อมูลที่เป็น nonlinear โดยใช้ nonlinear support vector machine แล้วก็สุดท้ายก็เป็นการสร้างโมเดล ensemble boosting bagging random forest ที่มีค่า accuracy ค่อนข้างสูงนะครับสำหรับวันนี้หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์ ถ้าอยากดูแลกันไปนานๆ ขอให้กด subscribe นะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับ สวัสดีครับ